สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ เดี๋ยวจะมา ผมจะทำ ปุ๋ยหมักนะครับ ปกติผมมันจะถ่ายทอดคนเดียวนะครับ ไม่ให้ใครมายุ่งได้เพราะผมจะขี้ลืม มาได้อายได้ <laughs> นะครับ ปุ๋ยหมักจากขี้ปลาแต่ตอนนี้ไม่มีขี้แล้ว มันเป็นหนอนหมดแล้วครับ เอาไว้เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะครับเนาะ ที่นี่ส่วนผสมก็คือ ผมจะผสมไว้ คือปลาขี้ปลา20 โลนะครับ ส่วนผสมของมันก็คือ20 โล น้ำตาล ลิตรนึง คือกิโลนึง กิโลนึง แต่ปกติเนี่ยเขาจะใช้กากน้ำตาลหรือโมลาสนะครับ เพื่อเอามาย่อยสลาย กากปลา แล้วก็มี EM พัด เนี่ย EM พัด นะครับ เพื่อ ให้มันย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ อันนี้ขี้ปลา พุงปลานี่ได้มาจากการทำปลาที่ผมทำนะครับ ผมก็ทำมานานแล้วแหละแต่ว่ามันมีคนรู้เฉยๆ นะผมก็เอาไป ทิ้งไปใส่ต้นใหม่ของผมที่ผมทำนั่นแหละนะครับ ที่นี่อุปกรณ์ของเราก็มีแค่น้ำตาล2 กิโลน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ ขี้ปลา หรือพุงปลาเนี่ยตอนนี้ไม่เหลือแล้วหนอนกินหมดนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำปุ๋ยนะครับ ก็ส่วนผสมก็มีแค่นี้ แล้วเราก็เอานี่ใส่ ถังหมัก ครับ ขี้ปลา20 โลนะครับ พุงปลาเนี่ยเศษปลา20 โล ใส่ นะครับ20 โลก็ <coughs> ใส่ EM หน่อยนึงประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับ ช่วยไม่ได้รู้ นะครับจะได้มีประโยชน์ ทีนี้เราก็ เอาน้ำตาลนะแกว่ง นะครับ น้ำตาล นี่ เทใส่เลยเทใส่งี้ แล้วเราก็ต้องใส่น้ำสัก ประมาณ40 ลิตรนะครับเพราะว่า เมื่อกี้เราใส่ขี้ปลาน่ะใส่พุงปลาน่ะ สองถังเนาะ น้ำตาลจะเป็น มี มันจะช่วยเรื่อง EM นะครับช่วงเรื่องจุลินทรีย์ จุลินทรีย์จะไปเกิดกับน้ำตาลแหละคือจุลินทรีย์จะกินน้ำตาลนะครับ คนนิดนึง อันนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับนึง เดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนผัก ที่ลุงผมทำอยู่นะครับ นี่แหละ1 กิโลแล้วครับ ใส่ลงไป นะครับ นี่น้ำตาล1 กิโลแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เราก็เติม EM ครับประมาณ2 ช้อนโต๊ะ นะครับ พอที่นี่นะครับ EM 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ถ่ายเองทำเองมันนี่แหละมันเงอะงะดิ เดี๋ยวผมจะตักน้ำมาใส่อีก2 ถัง ทีนี้ได้มาแล้วเลยครับ เอาน้ำมา20 ลิตรนะครับอันนี้น้ำเปล่า เมื่อกี้ เทขี้ปลาไปแล้วนะครับ ส่วนผสม น้ำตาลผมใส่แค่กิโลเดียวผมจะใส่อีกกิโลนึง นะครับเพราะว่า กากปลาผมใส่ไปแล้ว2 ถัง ประมาณ40 โล นะครับ แล้วแต่ EM เราใส่เท่าเดิมนะครับผมใส่ไปแล้ว เติมน้ำตาลนะเติมน้ำตาล ปกติก็ใส่โมลาดนะครับโมลาดก็คือกากน้ำตาล ที่นี่ถ้าใส่โมลาด มันไม่ค่อยหวานนะครับผมว่านะ มันก็เลยจุลินทรีย์มันก็ย่อยช้านะครับจะย่อยช้ามันก็ทำให้แบบ ที่นี่ก็ต้องใช้น้ำ40 ลิตรนะครับ เพื่อจะได้ ย่อยสลาย คำว่าย่อยสลายก็คือว่า เราก็อาศัย EM ก็คือเป็นจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ย่อยสลายเพื่อให้กลายเป็นปุ๋ยเดี๋ยวผมจะทำให้ ท่านดูปุ๋ยว่าผมทำมาแล้วเป็นยังไงนะครับ สีจะออกสีน้ำตาล ท่านสามารถเอาไปฉีดพ่น กับ ต้นเขา มันสำปะหลังหรือ ที่ต่างๆนะครับอันนี้ได้แล้วครับได้แล้ว อันนี้ถังมันค่อนข้างจะพุด้วยครับเพราะว่าผมใส่ขี้ปลา เสร็จแล้วอันนี้ใส่ไปแล้วนะ2 กิโลน้ำตาล2 กิโลแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำ ไปประมาณ40 ลิตร ครับ EM ใส่ไปแล้วนะครับ EM ใส่ไปตอนต้น ครบแล้ว EM ใส่ไปแล้วประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะมั้งเมื่อกี้ พอ ทีนี้ เราได้แล้ว อันนี้ใช้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ผม นี่ครับ อันนี้มักไว้นานแล้ว นี่ครับ อันนี้พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้มักมาเป็นปีแล้ว นี่ครับ มักโมลาด นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้พ่นฉีด ผัก อะไรเนี่ยแต่ว่าต้องมีส่วนผสม ต้องผสมน้ำนะครับ ต้องผสมน้ำ แล้วก็ พวกเศษปลามันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเหม็นไหมเนาะอ่ะแล้วเรา เอา ถุงพลาสติกเนี่ยถ่ายเองทำเองนะครับเนาะมันก็เลยแล้วเนี่ย ถ่ายให้คนอื่นมาทำผมไม่ค่อยมีสมาธินะครับ นี่ฮะ นี่คือหัวปลา พวกก้างปลาจะอยู่แบบนี้ เห็นไหมมันละลายหมดแล้วนะครับผุหมด ครับเราจะกลายเป็นปุ๋ย พอกลายเป็นปุ๋ยปั๊บเราก็เอามาใช้ประโยชน์ เดี๋ยวผมจะทำ ปุ๋ยหมักให้ท่านผู้ชมดูนะครับปุ๋ยหมักก็จะได้จากเศษ ไม้เศษไรนี่แหละครับเศษใบไม้เศษ ใบไผ่นี่แหละเดี๋ยวผมจะเอามาทำเสร็จแล้ว ท่านผู้ชมไม่ได้เข้าใจนะครับ นี่คือขี้ปลาที่ว่าผมมัก เอาไว้ คือปลาที่ผมทำทุกวันนั่นแหละนะครับ ตอนนี้เมื่อก่อนเหม็นเหม็นครับเดี๋ยวนี้ไม่เหม็นแล้ว ไม่เหม็นแต่มันก็เป็นแบบมีกลิ่นนิดๆนะ เพื่อให้เรารู้ว่ามันก็ไม่ใช่ของหอมเนาะ นี่นะครับ เราก็สามารถเอาไปใช้ได้นี่ถังเฉพาะถังนี่ มักนานหลายเดือนนะครับเนี่ย นี่ กว่าจะออกมาเป็นสีนี่ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ ผมมักไว้หลายถังนะเนี่ย สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าต้องพ่นในอัตราที่ว่า คือเจือจางกับน้ำ นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ นี่คือสวนผัก ของลุงผมของพี่สาว พี่สาวเขาจะใช้โมลาดนะครับโมลาดก็คือ กากน้ำตาลเขาจะซื้อมาเป็นแกลลอนแล้วก็ใส่ EM เหมือนกับผมแต่ว่าจะหายไปไหนหมด นะครับมันจะเป็นแบบนี้ ครับเขาจะมักไว้นานๆแต่ไม่นานเท่าของผมของผมเป็นโอ้โหหลายเดือนแต่นี่2 เดือนนะครับ แล้วเขาจะเอามา เพื่อ นี่ครับ ดูเลยครับ อันนี้เป็นปุ๋ยหมัก นะปุ๋ยหมักจาก ขี้วัว จากเศษปลา มันจะมีเศษปลา นี่ ครับ เศษปลา มันจะมีก้างปลา มีอะไรอยู่เต็มนะครับ สังเกตดูดีๆนี่ เนี่ยยังมีอยู่นี่กระดูกปลาเนี่ย อย่างปลายังมีอยู่ครับ คือการทำเนี่ยก็เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นี่เสร็จแล้วก็มักใส่ถังเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เรา มักกับเศษใบไม้เศษ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงนะครับอันนี้ให้ดูก่อน เชิงลึกๆพอจะได้เข้าใจนะครับ ว่า เมื่อก่อนแถวนี้มันจะเป็นดินทรายแล้วมันก็ปนเกลือนะครับมันใช้การไม่ได้ดินมันไม่ดีนะครับแต่ตอนนี้เริ่มใช้งานได้เพราะว่าการปรับปรุงบำรุงดินให้มันดีขึ้นนั่นเอง นะครับ คือการทำดินให้มันดีเนี่ย มันยากเพราะว่าดินที่เนี่ยมันเป็นเกลือนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เข้าใจนะครับเด้อ อันนี้คือขี้วัว นะครับขี้วัวแล้วก็เอามาใส่ฟางเอามา กว่าจะมักได้มันนานครับอันนี้เห็นไหมฟาง นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขากู้พักไปหมดแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ท่านจะได้เข้าใจครับ นู่นเจ้าของ เงยเงยอยู่นั่น นี่ครับ จะเป็นพัก เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยตัวนี้จะเป็นพัก นะครับ ขายได้หมดบอกตรงเลย คนที่โคราชขายเนี่ย นะครับ โอ้เจ้าของสวน ขยันขยันจะอายไป
ไม่ได้กันไป
อันนี้ถ่ายทอดสดด้วยจ้ะ <laughs> ที่ได้อยู่ว่าเจ้าของเป็นดารานี่ไม่ใช่ดอก คือถ่ายเขาดูเฉยๆนะครับ นี่คือกับ เนี่ยทำมดวันมดวีมาตอนนั้นก็ พักอะไรเงี้ยกวางตุ้งใช่ไหม
คนตุ้ง
แต่วันนี้กวางตุ้งมันราคามันไอ้นั่นนะครับ ก็เลย เห็นไหมเมื่อก่อนเป็นดินเกลือเนาะป้าเนาะแถวนี้เนาะ
ใช่จ้ะใช่
ใช่
โอ้ยเกลือเด็กขึ้นขาวโก้เลยเด็ นี่เลยเองก็เอาปุ๋นขอกมาลงไง ปุ๋นขอกลงแล้วก็เอาดินเหนียวมาทับ มันก็เลยได้ผลดีไงดูอ่ะนี่
เห็นไหมครับ เนี่ย
กะเพรากำลังขึ้นนี่
กะเพรากำลังขึ้นอันนี้ตอนนี้ปลูกกะเพรามีราคา นาแรงกะเพรามีราคาไหม
เออ
เห็นไหม
พอใช้ได้อยู่
เห็นไหมครับ บางทีเรา ก็ได้จากการทำปุ๋ยการทำอะไรนี่แหละ
แต่แค่นี้ไม่ได้ดอก
ใช้เคมีไม่ได้ใช้เคมีเขาไม่ซื้อของเราแล้วครับตอนนี้เขากำลังรณรงค์เห็นไหม เนี่ยกะเพรา ครับผม กวางตุ้งไปแล้วกวางตุ้งหมดแรงลุง นู้นลุง เก๊กนารออยู่
ลงเดี๋ยวก็ลงละ
<laughs> ไม่ใช่ลุงพ่นนะ ลุงไหม นะครับ นี่แหละ นี่ครับ อยู่แบบพอเพียง เห็นไหม นี่บ่อเลี้ยงปลานะครับ นู่น เป็นปลาตะเพียน ปลานิลนะครับ ปลาตะเพียน ปลานิล ปลานู่น มีหมด ทำแค่นี้ก็อยู่ได้ครับ ได้ตังค์ทุกวัน อยู่ใกล้โคราชนะครับ นี่เจ้าของสวน <laughs> สวัสดีครับ เจ้าของสวน
สวัสดี สวัสดี
เนี่ย นี่เจ้าของสวนนะครับเด้อ เห็นไหมนะครับ อยู่แบบนี้ แล้วก็ขอบคุณชาวเริงรางนะครับเด้อ จังหวัดสระบุรีนะครับ เสียดายผมไม่ได้โพสต์บอกนะครับ ถ้าโพสต์บอกจะมีคนไปหลายนะครับ ลืม <laughs> ต้องขอโทษได้หลายๆ เพราะว่ามันด่วนเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ทำให้ดูก็ ฮะ
ทำไมพูดเป็นว่า
นั่นดิ ไอ้ ยังไงล่ะ สระบุรีมันน่าลงทุนนะครับ ผมว่าเนาะ ผมอยากไปทำขายของขายอยู่ขนาดนี้ แต่ว่ามัน ครับ ทีนี้ผมก็ฝากเลยนะครับเด้อ นะครับ สำหรับ ต้องขอโทษชาวเริงรางดาที่ว่าไม่ได้บอก โอ้ย ถ้าผมบอกคือจะคนไปหลายนะครับ มัน คนสระบุรีนะครับเด้อ ผมฝาก ถ้าท่านคิดว่าบ้านของท่านหรือว่าสถานที่ของท่านสามารถประกอบอาชีพได้ คือทำปลาส้มปลาร้าเนี่ย ทำได้ครับ ผมว่าผมมองดูเลย โอ้ย โอกาสรุ่งยิ่งกว่าบ้านผมอีก เพราะว่าบ้านผมของแพงมาก อย่างปลาตะเพียนนี่ 55 บาท สระบุรี โอ้ย พี่คนนั้นบอกว่า ที่ทำงาน อบต. บอกว่า 5 โล 100 ผมทำงาน โอ้โห รวยครับ 5 โล 100 แม่ ผมขายกิโลหนึ่ง 170 บาท 150 บาทนะครับ ปลาตะเพียนส้มเนี่ยนะครับ ฝากถึงชาวสระบุรีด้วยนะครับว่า โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เลยครับ แล้วก็ถ้าใครอยากทำกิจการแบบนี้ เรามาเริ่มคุยกัน แล้วก็เริ่มปรึกษาครับ เพราะว่าผมว่ามองโอกาสตลาดมันกว้างมากเลย เพราะโรงงานมันมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม ฝากกดแชร์กดไลค์ เสร็จแล้วท่านจะเข้าใจทุกอย่าง ที่ผมทำที่คือทำให้คนอื่นเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็ เราก็ไปปฏิบัตินะครับ ไปเสริมอาชีพนะครับ อย่างลุงกับป้าสองคนนี่ทำหมดวันนะครับ ผมมาทีไรเห็นก้มหน้าก้มตาขุดแต่ดินนะครับ ก็ได้แต่เงินนะครับ อย่าอยู่เฉย ถ้าอยู่เฉยเราก็ นั่นเด้ คิดอะไรไม่ออก <laughs> หายต้นมะละกอข้างบนนะครับ มีตังค์ซื้อรถแมคโครเอง <laughs> นะครับ คนเรามันเอาแน่ไม่ได้นะครับ ถ้าเราขยันนะครับ ฝาก ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเด้อ ขอบคุณครับผม